สวัสดีค่ะ มาพบกับรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เล่นสีน้ำกันดีกว่า เรื่องวิธีการและเทคนิคการใช้สีน้ำและการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปรู้จักมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ มาตรฐานสอง หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สร้างงานทัศนศิลป์ ข้อที่สองค่ะ สร้างงานทัศนศิลป์โดยการทดลองใช้สีโดยเทคนิคง่ายๆค่ะ และจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรามีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ อธิบายขั้นตอนการวาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติโดยสีน้ำได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองนะคะ วาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติด้วยสีน้ำได้อย่างสวยงามและสร้างสรรค์ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ชื่นชมและเห็นคุณค่าของงานวาดภาพระบายสีน้ำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในครั้งก่อนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการวาดภาพระบายสีน้ำกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ และนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าสีน้ำมีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สีน้ำนะคะ มีลักษณะโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ดูเบาสบายนั่นเองค่ะ ซึ่งสีน้ำนะคะ สามารถผสมน้ำโดยใช้พู่กันระบายบนกระดาษวาดเขียนมีหลายสีนะคะ โดยสามารถที่จะใช้เพียงแม่สีสามสีหลักค่ะ ซึ่งได้แก่สีแดง สีเหลืองและสีน้ำเงิน สามารถทำการผสมกันนะคะ เพื่อให้เกิดสีใหม่ขึ้นมาอีกมากมายเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวาดภาพระบายสีน้ำนั้น มีอะไรบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ประกอบไปด้วย สีน้ำ และกระดาษวาดเขียนเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ จานสี และเยี่ยมเลยค่ะ พู่กัน ต่อไปค่ะ เราใช้อะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ เราใช้ถ้วยพลาสติกนะคะสำหรับล้างพู่กันนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เราใช้ดินสอและยางลบนั่นเองค่ะ ในการร่างภาพในงานวาดภาพระบายสีน้ำค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย และนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า เราควรที่จะผสมสีน้ำอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราควรที่จะผสมให้พอดีนะคะ ไม่ข้นหรือเหลวจนเกินไป แล้วก็ควรที่จะผสมลงในจานสีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสกปรกเลอะเทอะนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ต่อไปค่ะ เรามาดูภาพทั้งหกภาพนี้กันนะคะ บอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพใดบ้างคะ เป็นการสปริงพู่กันค่ะ ภาพที่หนึ่งใช่ไหมเอ่ย อ่า ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นการสปริงพู่กันค่ะ ภาพที่สองภาพแมลงปอล่ะคะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแมลงปอนะคะ ก็เป็นการสปริงพู่กันนั่นเองค่ะ แล้วภาพก้อนเมฆภาพที่สามล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพก้อนเมฆนะคะ ไม่ใช่การสปริงพู่กันนะคะ ภาพที่สี่ล่ะคะ ภาพต้นหญ้านี้ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพต้นหญ้านะคะ เป็นวิธีการสปริงพู่กันนั่นเอง และภาพที่ห้าล่ะคะ ใช่ไหมเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ ภาพที่ห้านะคะ ไม่ใช่การสปริงพู่กันนะคะ ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพปลา ภาพนี้เป็นการสปริงพู่กันนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ พอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าการสปริงพู่กันนั้นคืออะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ การสปริงพู่กันนะคะ ก็คือการกดพู่กันนะคะ โดยใช้น้ำหนักมือที่ต่างกันค่ะ ความยืดหยุ่นของขนพู่กันนะคะ จะทำให้เส้นพู่กันของเรานั้นสวยงามนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นภาพที่เกิดจากการกดพู่กันนะคะ โดยใช้น้ำหนักมือที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ จะทำให้ได้ผลงานที่สวยงามเหล่านี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ การวาดภาพอิสระโดยสีน้ำเป็นอย่างไรบ้างคะ ใครพอจะสรุปความรู้ความเข้าใจสั้นๆ ให้คุณครูได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถที่จะคิดค้นและสร้างสรรค์วิธีการใช้พู่กันกดสี ลากสี ระบายสี ได้อย่างอิสระตามจินตนาการ และที่สำคัญนะคะ เมื่อถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้เรานะคะสามารถที่จะใช้พู่กันได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองค่ะ ซึ่งสีน้ำที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็ดูแล้วโปร่งแสง ดูเบาสบาย และที่สำคัญนะคะ ก็ยังทำให้ภาพนั้นดูสวยงามแล้วก็มีมิติสมจริงนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคและวิธีการระบายสีน้ำดีเยี่ยมเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะทัศนศิลป์ของเรากันอีกครั้งนะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะได้วาดภาพระบายสีน้ำกันอีกแล้วค่ะ นักเรียนชอบไหมคะ อ่า ชื่นชอบกันใช่ไหมคะ แล้วเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมหรือยังคะ เยี่ยมมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาดูภาพนี้กันนะคะ จากภาพค่ะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ ไหนบอกคุณครูสิ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ จากภาพนะคะ เราเห็นทั้งต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็เห็นภูเขานั่นเอง บอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพที่เห็นเหล่านี้ เราน่าจะเรียกภาพนี้ว่า เยี่ยมมากเลยค่ะ เราเรียกว่าภาพธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งภาพธรรมชาตินี้นะคะ ดูแล้วมีลักษณะอย่างไรบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ดูแล้วโปร่งแสง เบาสบาย แล้วก็ดูมีมิติสวยงามแล้วก็สมจริงนั่นเองค่ะ พอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพที่เห็นนี้นะคะ เอ๊ะ น่าจะใช้สีอะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ ใช้สีน้ำนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ไปไปดูภาพกันต่อเลยนะคะ จากภาพค่ะ นักเรียนเห็นภาพอะไรกันบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพต้นมะพร้าว ภาพทะเล แล้วก็เห็นชายหาดด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นเหล่านี้เราเรียกว่า เก่งมากๆเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าภาพธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งภาพธรรมชาตินี้นะคะ ภาพทะเลนี้ให้ความรู้สึกโปร่งแสงนะคะ เบาสบายแล้วก็มีมิติสมจริงนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ บอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพที่นักเรียนเห็นนี้ใช้สีอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ใช้สีน้ำนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ โอ้โห สวยงามไหมคะ ดูสวยงามสีสันสดใสใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ ไหนลองบอกคุณครูสิ เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นต้นไม้ ดอกไม้แล้วก็ภูเขานั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ซึ่งภาพที่เห็นนะคะ ก็เป็นภาพ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งภาพธรรมชาตินี้นะคะ ก็ดูแล้วมีลักษณะ เก่งมากๆเลยค่ะ มีลักษณะโปร่งแสง เบาสบายนะคะ แล้วก็ดูมีมิติสมจริงนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย เอ๊ะ บอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพที่เห็นนี้ใช้สีอะไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่เห็นนี้นะคะ ใช้สีน้ำนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เราไปดูภาพทั้งสามภาพนี้กันอีกครั้งนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง และภาพที่สามนะคะ ต่างก็เป็นภาพที่ให้ลักษณะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ให้ลักษณะโปร่งแสง เบาสบาย แล้วก็ดูมีมิติสมจริงนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ภาพทั้งสามภาพเหล่านี้ จึงเป็นภาพวาดที่ระบายด้วยสี ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพวาดที่ระบายด้วยสีน้ำนั่นเอง มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเราเรียกภาพวาดเหล่านี้ว่าอะไรคะ ว้าว มีเพื่อนตอบถูกแล้ว เก่งมากๆเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าการวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติด้วยสีน้ำนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย และนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าการวาดภาพระบายสี ภาพวาดระบายด้วยสีน้ำนั้น มีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ อ่า ดังนั้นค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลย ภาพนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก เราทำอะไรเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเริ่มจากการร่างรูปสิ่งรอบตัวนะคะ ด้วยดินสอสีดำนะคะ จากนั้นเราทำอะไรเอ่ย อ่า ภาพนี้ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ระบายสีส่วนใหญ่นะคะ ได้แก่พื้นที่ของท้องฟ้าแล้วก็สนามหญ้านั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำอะไรเอ่ย อ่า เป็นภาพนี้ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะทำการระบายสีบ้านนะคะ แล้วก็ระบายสีรายละเอียดอื่นๆนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ภาพวาดธรรมชาตินะคะ ที่ระบายด้วยสีน้ำที่มีความสวยงาม แล้วก็สดใสดูแล้วมีมิติสมจริงใช่ไหมคะ อ่า ขั้นตอนง่ายไหมเอ่ย ง่ายใช่ไหมคะ และนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า นักเรียนมีวิธีการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์อย่างไรบ้างคะ ใช้เสร็จแล้วเปิดฝาไว้เฉยๆได้ไหมคะ หรือว่าวางทิ้งไว้ได้ไหมเอ่ย อ่า ไม่ได้นะคะ เราควรที่จะใช่แล้วค่ะ ควรที่จะปิดฝาหลอดนะคะ ให้แน่นสนิทเลย เพื่อเป็นการป้องกันสีแห้งนะคะ แล้วก็ควรที่จะใส่กล่องนะคะ หรือว่าเก็บไว้ในที่ร่มนั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ เราควรที่จะล้างพู่กันนะคะ และภาชนะให้สะอาด เพื่อพร้อมที่จะใช้งานในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ต่อไปนะคะ ก็มาสู่ช่วงกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของเราในวันนี้กันต่อเลยนะคะ และกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของเราในวันนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันคิดวิเคราะห์การวาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติโดยสีน้ำ แล้วบันทึกลงในตารางดังต่อไปนี้ค่ะ อ่า ตารางวิเคราะห์มีดังต่อไปนี้นะคะ เราจะทำการวิเคราะห์ภาพทะเลภาพนี้ค่ะ ซึ่งเราจะต้องสังเกตต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าว่ามีวิธีการและเทคนิคขั้นตอนการวาดภาพระบายสีโดยสีน้ำอย่างไรบ้างค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนไปร่วมกันคิดวิเคราะห์ค่ะ ไปเริ่มกันได้เลยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำตอบกันในใจกันแล้วแน่ๆเลย ดังนั้นค่ะเราไปฟังแนวคำตอบพร้อมกันได้เลยนะคะ แนวคำตอบมีดังต่อไปนี้ค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ วิธีการและเทคนิคที่ใช้นะคะ ใช้วิธีการสปริงพู่กันนั่นเองค่ะ ต้นหญ้านะคะ ก็ใช้วิธีการสปริงพู่กันเช่นกันค่ะ และขั้นตอนการวาดภาพระบายสีโดยสีน้ำนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เริ่มจากร่างรูปนะคะ ด้วยดินสอนั่นเอง สอง ค่ะ ระบายสีพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งได้แก่ท้องทะเล ชายหาด แล้วก็ท้องฟ้านั่นเองค่ะ และ สาม ค่ะ ระบายสีต้นมะพร้าวนะคะ และส่วนประกอบอื่นๆ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ภาพทะเลนะคะ ซึ่งเป็นภาพวาดธรรมชาติโดยสีน้ำที่มีความสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าเพราะเหตุใดนะ จึงจะต้องปฏิบัติการวาดภาพระบายสีตามขั้นตอนนะคะ แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนจะเกิดผลดีและผลเสียอย่างไรบ้างคะ อ่า เพราะถ้าปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ การวาดภาพระบายสีด้วยสีน้ำนั้น จะทำให้ภาพเกิดความสวยงามตามความต้องการนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งผลดีนะคะ ถ้าหากเราทำตามขั้นตอนนั้น ก็จะทำให้ผลงานของเรานะคะ ที่วาดภาพระบายด้วยสีน้ำมีความสวยงาม ตรงความต้องการของผู้วาดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองด้วยค่ะ แล้วนักเรียนพอจะทราบผลเสียไหมคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนนั้น จะทำให้ผลงานของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ผลเสียนะคะ ก็จะทำให้ผลงานการวาดภาพระบายสีน้ำเกิดข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็จะเสียเวลานะคะในการปรับปรุงแก้ไขผลงานด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนจึงควรวาดภาพระบายสีน้ำตามขั้นตอนกันนะคะ เรามาสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติโดยสีน้ำกันอีกครั้งนะคะ เราสามารถวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติรอบๆตัวเรานะคะ โดยการใช้สีน้ำ ใช้พู่กันกดสี ลากสี ระบายสีได้อย่างอิสระ และเมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถใช้พู่กันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ สามารถสร้างสรรค์การวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติโดยสีน้ำได้อย่างสวยงาม และก็คล่องแคล่วเลยค่ะ และมาสู่ช่วงภาระงานชิ้นงานของเราในวันนี้กันต่อเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติโดยสีน้ำพร้อมทั้งตั้งชื่อภาพค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะ ก็มีเกณฑ์การประเมินผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจเกณฑ์การประเมินกันแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้ว นักเรียนพร้อมที่จะวาดภาพระบายสีแล้วหรือยังคะ เตรียมอุปกรณ์กันพร้อมหรือยังคะ ไหนชูขึ้นมาสูงๆหน่อยสิ อุปกรณ์ โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มวาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติโดยสีน้ำกันได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูแอบเห็นผลงานของนักเรียนนะคะ วาดภาพระบายสีธรรมชาติ สวยงามกันมากๆเลยนะคะ ใช้สีน้ำกันอย่างสวยงาม มีการผสมสีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญนะคะ หลังจากที่นักเรียนปฏิบัติกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม อ่า ช่วยกันเก็บวัสดุแล้วก็อุปกรณ์กันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเมื่อเราปฏิบัติกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการและเทคนิคการใช้สีน้ำและการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ ซึ่งสีน้ำนะคะสามารถที่จะนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีใหม่ได้ มีวิธีการและเทคนิคต่างๆมากมายนะคะ เช่น การสปริงพู่กัน การวาดภาพอิสระด้วยสีน้ำ ซึ่งเราสามารถนะคะนำมาสร้างสรรค์ให้เป็นภาพวาดระบายสีน้ำต่างๆ ตามจินตนาการได้ และที่สำคัญนะคะ เมื่อใช้เสร็จเราก็ควรที่จะเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องระวังไม่ให้ถูกแสงแดดด้วยค่ะ และหลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้วาดภาพระบายสีธรรมชาติด้วยสีน้ำกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของตนเอง ให้กับเพื่อนและคุณครูฟัง โดยที่เพื่อนและคุณครูนะคะ จะร่วมกันประเมินผลงาน แล้วก็ร่วมกันชื่นชม ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาผลงานของตนเอง ให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไปค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ขอสักสองคนเก่งค่ะ มีใครบ้างไหมคะ ที่จะออกมานำเสนอผลงานการวาดภาพระบายสีธรรมชาติด้วยสีน้ำ ให้คุณครูและเพื่อนได้รับชมรับฟังกันค่ะ มีบ้างไหมคะ ไหนยกมือขึ้นหน่อย อ่า มีแล้วนะคะ ปรบมือให้กับเพื่อนคนเก่งของเราด้วยนะคะ เชิญเพื่อนคนเก่งของเราออกมานำเสนอ ให้เพื่อนและคุณครูได้รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ขอชื่นชมเพื่อนๆคนเก่งของเราด้วยนะคะ ปรบมือให้กับเพื่อนคนเก่งของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ผลงานของเพื่อนนะคะ วาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติได้อย่างสวยงาม ดูเบาสบาย โปร่งแสง มีมิติสมจริงอ๋อถูกต้องตามหลักการมากๆเลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ที่มีความตั้งใจในการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆเรามาฝากกันด้วยนะคะ ไปชมได้เลยค่ะ ว้าว และนี่ก็เป็นนะคะผลงานของนักเรียนนะคะ ชื่อภาพนะคะ ทิวทัศน์ในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานของเพื่อนนั้นดูแล้วโปร่งแสงใช่ไหมคะ ดูแล้วเบาสบาย แล้วก็ยังมีมิติสวยงามสมจริงด้วยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และหลังจากที่นักเรียนนะคะได้นำเสนอผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเองดูซิเพื่อเป็นการสะท้อนหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อเป็นการทดสอบนะคะว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรียนมากน้อยเพียงไรนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบนะคะ มาทดสอบความรู้ของนักเรียนกันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ สีส้มเกิดจากการผสมกันของสีอะไรบ้างคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ อ่า ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ภาพใดคือการวาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติ โดยสีน้ำคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ ข้อที่สามนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย แล้วข้อสุดท้ายของเราค่ะ ภาพใดคือการเก็บรักษาสีน้ำและพู่กันที่ถูกต้องคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ ข้อที่ ข้อที่สามนั่นเองค่ะ เราควรที่จะเก็บอุปกรณ์ใส่กล่องให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมล้างพู่กันด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ใครถูกทุกข้อเลยคะ โอ้โห ตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการและเทคนิคการใช้สีน้ำและการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะนำผลงานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ไปเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางช่องทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง Instagram หรือว่าทาง YouTube เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้นะคะ ให้แก่ผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อไปค่ะ และสำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เนื้อหาของเรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่การเรียนรู้ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ แน่นอนค่ะในครั้งหน้านั้นยังมีเนื้อหาใหม่ๆรอนักเรียนอยู่ รับรองนะคะว่านักเรียนจะต้องสนุกสนานและเพลิดเพลินแน่ๆค่ะ แล้วพบกับคุณครูกัญญาวีได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ